สวัสดีครับทุกคนคลิปนี้เราอยู่ใน map Anime World Tower Defense ครับและคลิปนี้ครับทุกคนเราจะมารีวิวตัวลับจากตู้กันครับทุกคนนั่นก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับ Ultimate Kawaii ก่อนที่เข้าไปดูคลิปนี้ครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูที่ stat ขั้นพื้นฐานของมันก่อนนะทุกคนต้องบอกเลยนะครับทุกคนเจ้า Ultimate Kawaii นี่เป็นตัวที่พิเศษมากเลยนะทุกคนเพราะว่า stat ครับผมรีได้ตันทั้ง สาม หลอดนะทุกคนเป็นตัวที่ สอง ที่ผมรีได้นะครับผมตัวแรกผมก็เผลอรีทิ้งไปนะครับผมเจ้าตัวนี้เสียดายมากทุกคนที่ผมไม่ได้ทำห้าดาวนะครับผมเพราะว่าผมค่อนข้างจนนะครับผมดูดิทุกคนเหลืออยู่ สอง ดาวเท่านั้นนะครับผมมาดูที่ category นะครับผม category ที่ใช้ได้ก็จะมี Spirit Warrior นะครับผมเอาอิจิโกะขาวเป็นหัวนะ Pearl Heart นะครับผมแล้วก็ Flower of Anime World Tower Defense ที่ผมเห็นว่ามันเล่นได้นะทุกคนก็จะมีอยู่ สาม category หลักๆนะครับผมมาดูที่ Skill Leader นะครับทุกคนอันเดียวกันกับไอจังเลยนะทุกคนบวก Pearl Heart Category เอ ที เค อีก หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม มาดูตรงนี้ครับทุกคน passive พิเศษครับ passive พิเศษผมค่อนข้างมองว่าเก่งมากเลยนะครับผมคูณสี่ damage ครับถ้าศัตรูที่เราตีแพ้ทางธาตุนะครับผมซึ่งธาตุที่แพ้ทางอ๋อสีแดงก็คือสีเหลืองใช่ไหมทุกคนก็จะคูณสี่ damage ที่มันมีณตอนนั้นเลยนะครับผมค่อนข้างโหดมากเลยนะสำหรับ Passive Skill นะครับผม มาดูกันที่ stat ดีกว่าครับทุกคน Attack ครับ ห้าพันสี่ร้อย นะครับ Speed อยู่ที่ หก ครับ ดี พี เอส ก็น้อยอยู่นะทุกคนอยู่ที่ เก้าร้อย นะครับผมระยะแรงอยู่ที่ ห้าสิบสอง นะครับส่วนการวางตัวนี้ถูกมากๆเลยนะครับอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย เท่านั้นเองนะครับผมนี่ก็คือ stat คร่าวๆนะทุกคนผมอยาก ห้า ดาวเพิ่มอ๋อ ดี พี เอส ให้มันจังเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดู skill ทั้งหมดในเกมกันดีกว่าครับ มาดูกันที่การโจมตีครับทุกคนการโจมตีท่าแรกครับการโจมตีสวยมากเลยนะทุกคนผมชอบนะ เออมันเป็นแบบอ่ามันเป็นลายเส้นของการ์ตูนนะทุกคนนะครับผมแล้วก็มาดูกันที่ damage ครับทุกคนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับผม เฮ้ยสวยมากเลยนะ การโจมตีถัดไปครับทุกคนการโจมตีที่สองนะครับจากลาย เอ โอ อี เป็น Circle เอ โอ อี นะครับเป็น Boogie Ball นะทุกคน Boogie Ball ครับ โอ้ยเตะบอลโอ้ยทำได้ทุกอย่างแล้วก็มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะทุกคนไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรอะถ้าใครรู้ว่ามันมาจากการ์ตูนเรื่องอะไรก็เม้นบอกไว้หน่อยนะครับผม damage ครับทุกคนอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่พัน นะครับผม การโจมตีถัดไปครับทุกคน Party Fan นะครับเป็น Cone เอ โอ อี เหมือนเดิมนะเอ้ยไม่ใช่เปลี่ยนจาก Circle เอ โอ อี เป็น Cone เอ โอ อี นะครับผม อ่าการโจมตีประมาณนี้เลยนะครับทุกคน skill นี้ผมว่าไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับชอบ skill แรกกับ skill สองมากกว่านะมาดูที่ damage ครับทุกคนอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับผมแล้วก็ขั้นนี้ตีแอร์ได้ด้วยนะครับ การโจมตีถัดไปมีไหมครับมีครับทุกคน Party Flower อ่านมั่วอีกแล้ว เฮ้ยทุกคนมันมี ability พิเศษด้วยนะครับ แต่อย่าเพิ่งสนใจนะ เรามาดูกันที่ท่าโจมตีนะครับผมวงค่อนวงค่อนข้างกว้างนะครับ ทุกคนแถมระยะก็ค่อนข้างไกลนะครับผมไกลมากเลยนะทุกคนมาดูกันที่ damage ครับทุกคนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น เอ้ยไม่ใช่ สองแสนเก้าหมื่นสี่พัน นะครับผมแถม skill นี้ผมว่าก็โอเคนะ สวยดีนะครับผมมาดูกันที่ ability พิเศษของมันครับทุกคน ability พิเศษครับทุกคนเปลี่ยนสีศัตรูเป็นสีเหลือง แปด วินาทีครับ เนี่ยตอนนี้เป็นสีเหลืองแล้วทุกคน โอ้ย โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนทุกการกดเอ่อใช้ ability มันจะมีเอ่อเอฟเฟกต์ขึ้นมาด้วยนะครับผมสักครู่นะ กด ability เข้าไปครับทุกคนอ่ามีเอฟเฟกต์นะครับผมเอ้ยตัวนี้ค่อนข้างค่อนข้างดูเก่งนะครับผมสามารถวนได้นะทุกคนแต่เอ่อมันไม่สามารถวนแบบติดติดกันได้อะแต่ตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันที่การ buff damage จากไอจังนะครับผม buff damage จากไอจังครับทุกคน damage จะอยู่ที่ หกแสนหกหมื่นหนึ่งพัน นะครับผมเยอะมากๆเลยนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาที่ให้นี่ดีกว่า ถามว่าเยอะไหมมันก็ไม่เยอะหรอกแต่ผมพูดให้มันแน่นๆเฉยๆเดี๋ยวมีคนไม่ถูกใจ buff เอาไหมเข้าไปครับทุกคน damage จะอยู่ที่ เก้าแสนสองหมื่นหกพัน นะครับผมแต่ถ้าบวกกับ passive พิเศษที่มันคูณสี่ damage อะทุกคนแค่นี้ก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับผมตีไป หนึ่งล้าน damage ครับทุกคนคูณสี่ก็เป็น สี่ ล้านต่อ หนึ่ง ตัวนะทุกคนนี่วางได้ สาม ตัวก็ประมาณ สิบสอง ล้าน damage เลยนะครับผมถือว่าเยอะมากๆเลยนะทุกคนผมว่า damage เจ้า Ultimate Kawaii ค่อนข้างหนามากเลยนะทุกคนผมเลยอยากจะรู้ครับว่ามันสามารถโซโล่เอ่อ Yellow Element ได้ถึงกี่ wave นะครับผมเดี๋ยวเราจะเล่นเอ่อ Yellow Element นะครับในโหมด Challenger นะทุกคนอ่าเราไปดูกันดีกว่าครับทุกคนว่ามันไปได้ทั้งหมดกี่ wave นะเริ่มเกมนะครับทุกคนเอ่อผมจะไม่วางเจ้า Ultimate Kawaii นะผมจะวางเจ้ายูเพื่อให้มันมีตัวตีแอร์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราสามารถเอ่ออัพเจ้า Ultimate Kawaii ได้เต็มแล้วนะครับผมโอเคทุกคนตอนนี้ผมอัพ Ultimate Kawaii ตันทุกตัวแล้วนะครับผม damage จะอยู่ที่ หนึ่งล้านนะทุกคนที่ damage มันเพิ่มขึ้นเพราะว่ามันผ่านไป สิบสาม wave แล้วนะครับผมทุกๆห้า wave เราจะได้ buff นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะ skip ไปให้ดูเลยนะครับผมว่าเจ้า Ultimate Kawaii ตัวนี้มันจะแบกได้ถึงกี่ wave นะเพราะว่าผมจะไม่นับสองตัวนี้นะทุกคนเอ่อเจ้าเอาไม้จะเอามา buff damage นะครับผมส่วนซากุระจะเอามาเพิ่มอาหารนะครับเพราะว่าขี้เกียจกดมากเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรา skip ไปตอนนั้นดีกว่าครับ ตอนนี้ wave ที่ สามสิบ แล้วนะทุกคนค่อนข้างจะไม่ไหวแล้วนะครับผมแบกได้แค่ สามสิบ wave นะครับ สกอร์ทำไปได้สามล้านสองนะทุกคน damage ก็ประมาณ หนึ่ง billion นะครับผมอ่าตีไปตัวละ หนึ่ง billion ได้แค่ สามสิบ wave เองว่ะทุกคน ถึงมันจะคูณสี่ damage แต่มันก็ไม่สามารถแบกไป wave สูงๆได้นะครับผม โอเคครับทุกคนนี่คือทั้งหมดของเจ้า Ultimate Kawaii นะครับผมส่วนตัวผมมองว่าค่อนข้างเก่งนะครับผมถ้าไปเล่นในด่านที่ถูกนะทุกคนแล้วก็เล่นในเซตที่ถูกนะครับผมมันจะคูณสี่ damage การที่มันคูณสี่ damage เนี่ยมันจะช่วยทำให้ทีมไปได้หลายรอบมากขึ้นนะครับผมเสียดายอยู่อย่างเดียวครับทุกคนไม่มี cosmetic นะครับผมถ้ามี cosmetic แบบท่าโจมตีที่สามมันนะทุกคนมีการถือร่มเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่สวยมากๆเลยนะครับผมคลิปนี้ก็คงประมาณนี้ละกันนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูมากๆครับเจอกันครับบ๊ายบาย